ภัย คุกคามในเศรษฐกิจ
A threat facing the global green
สีเขียวทั่ว โลกมาจากการที่จีนส่งออกสินค้าราคาถูก เจเน็ต เยลเลน รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของสหรัฐ กล่าวเมื่อวันพุธว่า เธอกังวลเกี่ยวกับจีนที่ปล่อยผลิตภัณฑ์ส่วนเกินเข้าสู่ตลาดโลก
Now we see excess capacity building in new industries like solar, E Vs, and lithium-ion batteries. China's overcapacity distorts global prices and production patterns and hurts American firms and workers, as well as firms and workers around the world.
สถานการณ์นี้ถือเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายสำหรับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นพลังงานแสงอาทิตย์ รถไฟฟ้าและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งเป็นเสาหลักของอุตสาหกรรมพลังงานสีเขียว จีนผลิตแผงโซลาร์เซลล์มากกว่าร้อยละแปดสิบของโลก ผู้ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ของจีนได้กวาดล้างผู้ผลิตในยุโรปไปแล้ว ผู้ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ของสหรัฐก็เต็มไปด้วยการแข่งขันจากจีนเช่นกัน จีนส่งออกสินค้าได้ในราคาถูก เพราะพวกเขาได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐ ผู้ผลิตโซลาร์เซลล์ในอเมริกายังคงต่อสู้ดิ้นรนเพื่อแข่งขัน แม้ว่าจะได้รับเงินอุดหนุนภาษีศุลกากรสำหรับสินค้าจากต่างประเทศก็ตาม ในอุตสาหกรรมรถไฟฟ้า ยอดขายรถไฟฟ้าทั่วโลกมากกว่าร้อยละหกสิบมาจากจีน ประธานาธิบดีไบเดนเตือนว่าจีนมุ่งมั่นที่จะครอบครองอนาคตของตลาดรถ และได้เปิดการสอบสวนรถอัจฉริยะของจีน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ กลุ่มการค้าของสหรัฐเตือนว่ารถราคาถูกจากจีนอาจเป็นภัยคุกคามระดับการสูญพันธุ์ต่อภาคยานยนต์ของสหรัฐ อีลอน มัสก์ ผู้ก่อตั้งเทสลา ก็มีความกังวลเช่นเดียวกัน เมื่อเร็วๆนี้ บี วาย ดี ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนเอาชนะเทสลาในด้านยอดขายทั่วโลก มัสก์เตือนว่าหากวอชิงตันไม่สร้างการกีดกันทางการค้า ผู้ผลิตรถจากจีนจะทำลายบริษัทรถส่วนใหญ่ในโลก